อ่ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อ้าวมึงถ่ายเร็วจังวะ นะครับ ติดเขียวแล้วนะครับตันไปแล้วนะหนึ่งตู้ นะครับผม ครับนี่นะครับช่างแถมนะครับนี่ช่างแถม เป็นส่วนหนึ่งใน ช่างนพเครียดเครียดนะครับผม น้ำแข็งบานเลยนะครับ อาการนี้คือว่านะครับเทอร์โมฟิวไม่ตัดนะครับผม น้ำแข็งบานเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เราต้องดูกันจะจะเลยนะครับผม นะครับ เป็น ตู้เย็นนะครับยี่ห้อซันโยนะครับผม <coughs> นะครับ คอมเพรสเซอร์ อยู่ในลักษณะปกตินะครับผม ไม่มีรั่วอาจจะมีรั่วหน่อยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องไล่ ระบบคอมอีกทีหนึ่ง นะครับ ไดเออร์อยู่สภาพไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นไงครับ แย่ดูนะครับเอาน้ำสาดเลยก็ได้นะครับผม
น้ำสาดไป
ครับเอาน้ำสาดไปยกน้ำมาดิเดี๋ยวกูถ่ายรูปอยู่ไปเอาน้ำมา
ไปเอาน้ำมา
ไปเอาน้ำมามึงอ่ะ
ไปเอาน้ำมาไปเอาน้ำมา
มึงอ่ะไปเอามาโถกูถ่ายกล้องอยู่
ไปเอามาไปเอามา ไม่เกี่ยวกัน
ไปเอามาไปเอามา
ไม่เกี่ยวกัน
ครับผมอ่าแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้พักลบกันไปก่อน อากาศเอา เอา โอ้นี่ครับ ครับร้านช่างนพขำๆไม่ขำนะครับโอ้โห ช่างนพเครียดเครียดโดยร้านนี่เมียช่างนพนะครับผมอ่าอ่าอ่า โอ้เมียช่างนพเครียดเครียดเครียดตลอด